สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการทำงานร่วมกันของ indicator ตัวใหม่ล่าสุดของเราอย่าง Pips INDY และ Pips SEMI กันนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอสัญญาณอยู่ที่หน้า Trading View นะครับ มาดูกันว่า Pips INDY จะส่งสัญญาณอะไรมาให้เรา เรียบร้อยครับ สัญญาณ buy มาแล้ว เราไปที่โปรแกรมของ Pips SEMI กันเลยครับ ตั้งหลอดได้ที่ช่องนี้เลยครับ หลังจากนั้นตั้ง Close Profit และ Trailing Stop ตามที่คุณพี่ต้องการได้เลยครับ และอย่าลืมคลิกที่ช่อง Off ให้เป็น On ด้วยนะครับ จากนั้นคุณพี่กด Buy ได้เลยครับ จะสังเกตได้ว่าตรงช่อง Time Frame ข้างบน จะมีสัญลักษณ์ Buy สีเขียวขึ้นมาเรียงติดกัน 3 ช่อง ยิ่งทำให้เรามั่นใจได้เลยครับ จากนั้นปล่อยให้ Pips SEMI ทำงานสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บกำไรไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกันอีกสักจังหวะกันครับ รอบนี้สัญญาณ buy ชัดเจนเลยนะครับ เราไปที่หน้าโปรแกรม Pips SEMI กันเลยครับ คุณพี่ตั้ง lot Close Profit และ Trailing Stop ตามที่คุณพี่ต้องการเหมือนเดิมได้เลยครับ จากนั้นให้คุณพี่มาคลิกที่ช่อง Off ให้เป็น On ครับ และคุณพี่ก็กด Buy ได้เลยครับ จากนั้นรอตัวโปรแกรมทำงานสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ เก็บกำไรไปได้อีกแล้ว เมื่อสักครู่เราได้ดูการทำงานร่วมกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูการทำงานของ Pips SEMI แบบ Full Auto กันครับ นี่คือผลการรันตั้งแต่ปี 2025 เท่านั้นครับ TP อยู่ที่ 1,185%และดาวดาวเพียง 29.78%เท่านั้นเองครับ นี่คือ Pips INDY และ Pips SEMI เห็นไหมครับ ว่าถ้า 2 ตัวนี้ทำงานร่วมกัน แล้วจะส่งพลังขนาดไหน และที่พิเศษไปกว่านั้นใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย